เอาไปครับ อันนี้รถโกล้วน พี่โบมาลาก กัน อันนี้เขาได้หกพันสองนะแม่แสดงว่าข้าวสวยจัดผมรอให้พี่แกออกหน้า ไปครับเดี๋ยวไปขายข้าว นี่ครับตัวนี้เกี่ยวข้าวจันชัดนะลากสองคันกับพี่ตั้ม ยี่สิบเจ็ดไร่ครับ ข้าวอะไรพี่เนี่ยพี่ สองหนึ่ง นะฮะ เพราะว่าพี่ตาได้หกพัน ก็นี่ครับ ได้ สามอุ้มแล้วครับ ทางไม่ดีครับทางโถมใหม่ดินนุ่มๆอ่ะหนุ่มๆก็คือ สอบถามคนพื้นที่ที่นี่คือเขาจะลากออกกันแค่สามอุ้มสบายๆเพราะว่าถ้าหยุดแล้วคือยุบเลย ทางมันหนุบดูดๆอ่ะเหยียบไปย่นๆนะครับ นี่ เดี๋ยวให้พี่ตั้มเปิดหัวคิวเลยสักราชเที่ยวแรกเมื่อวานเขาขายกันได้หกพันนะแต่ที่ผมลากไปก็คือห้าพันแปด มันสดไงแต่อันนี้เขาเกี่ยวข้าวเหลืองกันนะนี่ แปลงนี้ หว่านฉีด หว่านปุ๋ยฉีดยาหว่านข้าว เรามาทำนี่แหละครับ แล้วพี่เขาก็มาแบ่งให้ผมมาช่วยลากด้วยครับ เพราะวิ่งไกลหกล้อคันเดียวไม่ทันครับผม เดี๋ยวเราถอยไปรับข้าวครับผม ก็น่าจะได้หกพันนะถ้าเหลืองขนาดนี้นะฮะ นี่ครับเต็มแล้วครับอุ้มแรกฝนก็ลินลิน เกี่ยวแล้วครับไม่สน เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนกันกินข้าวนี้ทีมงานโชกุน อยู่แถวบ้านเลยแหละ นะครับดู เป็นคอหักเยอะนะเหมือนคล้ายๆโรคคอช้ำแต่แต่คอรวงเขาจะแห้งๆหน่อย อาจารย์ชัดเขาบอกว่าน่าจะต้องเกี่ยวให้ไวกว่านี้ ดูนะครับ เดี๋ยวรอฟังราคานะผมว่าน่าจะได้หกพันนะดูเหลืองจังเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ โห ผักบุ้งเพียบเลย เนี่ย ปึ๊บ นี่ครับเนี่ยเป็นรวงแห้งเห็นไหม เนี่ย แห้งเลย มันก็จะพาไม่ได้น้ำหนักตรงนี้เนี่ย เนี่ย เหลืองทุกเม็ด เม็ดเขียวน้อยจัด อ่านี่ครับ อุ้มที่สองอุ้มเขาเป็นอุ้มปกตินะครับผมผมถามเขาแล้ว ไม่ได้เกี่ยอย่างนี้ก็สองเกียร์สบายๆพี่ตั้มยังไม่มาเลยสองอุ้มแล้วนะ ไกลครับ น่าจะเราๆ เที่ยวแล้ว น่าจะร่วมยี่สิบโลมั้ง ถึงเมื่อไม่รู้เดี๋ยวผมลองจับ จี พี เอส ในแผนที่ดูดิ ว่าจากตรงนี้ไปถึงโรงสีไพบูลย์กี่กิโลเดี๋ยวเดี๋ยวส่งข่าว ก็ ผมเปิด จี พี เอส ดูเมื่อกี้นี้สิบห้ากิโล จะใช้เวลาขับ ขาละประมาณยี่สิบนาทีใน จี พี เอส นะ ก็ แบ่งกันคนละสองเที่ยว เดี๋ยวพี่ตั้มกลับมาเก็บ อีกเที่ยวอีกสามอุ้มผมก็มาเก็บเศษ เที่ยวนึง นะครับเทเสร็จเรียบร้อย เม็ดลีบน่าจะเยอะครับ เพราะว่ามีคอรวงแห้งมั่งอะเนาะ แหมเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแปดห้าตรงนี้นะผมบอกเลย ไล่ละตันนะ แต่ชุดนี้แปดห้าดีจริงแต่หนักท้องหน่อย นี่ครับไปครับอุ้มสาม ได้ราคา หกพันร้อย เลยนะครับ โอ้ถือว่าเป็นราคา top form นะณตอนนี้นะ น่าจะอัดหมดเนี่ย ไปครับ อันนี้รถโกล้วน พี่โบมาลาก กัน อันนี้เขาได้หกพันสองนะแม่แสดงว่าข้าวสวยจัดผมรอให้พี่แกออกหน้า ไปครับเดี๋ยวไปขายข้าว โอ้ไม่ต้องห่วงเลยรถทะลักลงสีเลยครับ โอ้วันนี้แดดเปิดอะ ฝนไม่ตกครับ เกี่ยวได้ก็ ซัดกันไม่ฟังเสียงนะฮะ แน่นจัดอะ ทะลักถึงข้างนอกอะมีต่อตูดผมอยู่คันนึงอะ เพียบอะ โอ้โห มาเร็วแค่ไหนก็มาอัดอยู่โรงสีนี่แหละครับ นี่ ได้หกหกพันร้อยเท่าของพี่ตั้มเลยครับเดี๋ยวผมไปเทข้าวก่อน โอ้โหรถเยอะมาก นะครับลงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราแซดกลับไปต่อเลย เบิกทีเดียว เออนี่ครับ ลากไปเมื่อกี้นี้ หกเกียร์ยี่สิบเก้า สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสามบาท เที่ยวเมื่อกี้นี้ ก็ พี่ตั้มใส่ไปสาม ผมก็เมื่อกี้อุ้มหนึ่งเต็มแล้ว ถอยรถมาใส่ให้เขา ข้าวเนี่ยยี่สิบเจ็ดไร่นะโอ้โหเกินคาดครับข้าวดูดีนะแต่มันแห้งนะครับลงมาแห้งแต่อันเนี้ยเขาไม่กระทบนะอันนี้ของเขาอีกแปลงหนึ่งอีกสิบแปดไร่ เราก็มาหว่านมาฉีดนั่นแหละครบวงจรอันเนี้ย ข้าวน่าจะอยู่ราวๆยี่สิบเกียนต้นๆประมาณไม่น่าจะเกินยี่สิบสองเกียนยี่สิบเจ็ดไร่นะราคาก็หกพันร้อยอะครับ โอ้โห ดีกว่าไม่ได้อะไรครับ โอ้โคตรอะ แน่นจัด ครับ รถเยอะจริงช่วงบ่ายอะ แน่นโรงสีอะ ไปครับ ตั๋วให้เขาเซ็นแล้วก็จะเบิกตังค์ให้เขา เที่ยวนี้ผมน่าจะลากมาประมาณสามเกียนหน่อยๆสามเกียนบ้านเอา ออกมาแล้ว โอ้ย นี่ครับ รถเพียบ <laughs> ฝนตกแล้วครับนี่ ไม่ใช่น้อยครับเจือกเจือกเจือกไปเลยเมื่อกี้นี้จัดเต็ม นี่เราก็เว้นช่วงให้เขายูเทิร์นกันหน้ากิโลอะครับ ที่กลับเลี้ยวอะ นี่ครับแล้วก็เลี้ยวกันตรงนี้พื้นขัดมันด้วยนะ อืมโยกไป แต่ของผมเลี้ยวที่เดียวพ้นนะเนี่ย เนี่ยผมลงกิโลมาก็เลี้ยวฟุบเลี้ยวได้เยอะอยู่นะ แต่กระจกก็ปัดปาดกำแพงนิดหน่อย นี่สามเที่ยวในสามเกียร์หกสิบสี่ นี่ ราคาเดิม